ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้อิ๋วมีเคล็ดลับในการดูแลบวบให้เขามีอายุอยู่กับเราได้นานๆ แล้วก็มีลูกดกตลอด แล้วก็เป็นสาวตลอดมาฝากเพื่อนๆนะคะสำหรับคนที่ปลูกบวบไปแล้ว หรือกำลังคิดว่าจะปลูกค่ะ อย่าพลาดชมในคลิปนี้นะคะ ก่อนอื่นอิ๋วพาชมก่อนนะคะ ดูความดกของ บวบของอิ๋วนะคะ ตัวนี้เป็นพืชที่อิ๋วแนะนำให้ปลูกนะคะ เป็นพืชทำเงินตัวหนึ่งของสวนเลย เพื่อนๆสามารถ เก็บขายได้ทุกวันนะคะ เห็นไหมมันมีหลายๆรุ่น มันมีหลายๆรุ่น ในสวน เพิ่งออกมาใหม่ เพิ่งยังเล็กอยู่แล้วก็ใหญ่พร้อมเก็บ เนี่ยค่ะ ก็คือเราสามารถเก็บ ได้ตลอดนะคะ เดี๋ยวออกจากนี่เดี๋ยวจะพาไปดูตรงหลังคา ที่ดอกกำลังบานสะพรั่งเลยนะคะ ตัว ดอกตัวผู้ตัวเมียเต็มอยู่เลย อิ๋วจะมาบอกวิธีการว่าทำยังไงนะคะ บวบที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ เดี๋ยวให้ดูต้นลำต้นเขานะคะ อิ๋วปลูกเขามาตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะคะ เดือนมิถุนานับถึงเดือนนี้ มิถุนา66 ปีนี้ปี67นะคะ มันก็จะ เกือบปีแล้วนะ 8-9 เดือนเข้าไปแล้ว ดูลำต้นเขาค่ะ ปลูกใหม่ๆเล็กกว่านี้นะคะ อันนี้คือเขาหลายปีแล้วเอ้ยหลายเดือนแล้วเห็นไหมคะ มีความแก่ นี่ โคนข้างล่างนี่พยายาม ไม่ให้มีใบนะคะ เนื่องจากว่าข้างล่างนี่อิ๋วปลูกของอย่างอื่นด้วยนะคะ เป็นตามชายคาอิ๋วลงเป็นมะเขือเทศนะคะ แล้วก็เป็นกะเพรา แล้วก็มีแปลงผักอยู่ข้างใน อันนี้เก็บไปแล้วนะคะ คุณยายกำลังจะเอาผักแป้นกับ ผักชีใบเลื่อยมาลงนะคะ เนื่องจากว่าพืช2ตัวนี้จะไม่ชอบแดดแรงนะคะ เหมาะมากเลยที่จะปลูกอยู่ใต้ซุ้มเนี่ยเพื่อนๆบริหารจัดการดีๆนะคะ พืชที่ต้องการแสงมากไม่ควรอยู่ใต้ชายคานี้นะคะ ตอนนี้ขึ้นช่ายนี่ก็ยังใช้ได้อยู่นะคะ ถ้าเป็นหน้าแล้งนี่โอเคอยู่เขากำลังงามเห็นไหมคะ อันนี้เป็นขึ้นช่ายเนาะเดี๋ยวหมดจากนี่แล้วอิ๋วจะเอาผักชีใบเลื่อยมาลงทั้งหมดเลยนะคะ เนื่องจากว่าฤดูกาลข้างหน้านี่จะแบบร้อนแรงมากๆนะคะ แล้วก็เข้าสู่ฝน ถ้าเราปลูกผักชีใบเลื่อยในนี้มันจะงามมากๆนะคะ เนื่องจากว่าเขาไม่ต้องการแสงเยอะนะ อันนี้เป็นการบริหารจัดการพื้นที่ในกรณีที่เรามีพื้นที่น้อยนะคะ เนี่ยตามชายคาของบวบอิ๋วก็จะ ลงเป็นมะเขือเทศไปยาวไปเลยค่ะ กำลังได้เก็บผลผลิต ในฝั่งนี้เป็น กะเพรานะคะกะเพราป่ากะเพราไปเลย แล้วก็เป็นคลองนะคะ บวบมันก็จะมีอยู่หลายๆรุ่นออกอยู่ตลอด อยู่ทำยังไงมันถึงออกอยู่ตลอดอย่างนี้ทำไงมันถึงจะไม่โทรมนะคะ บางคลิปบางที่เขาบอกว่า6เดือนก็คือแก่แล้วก็คือรื้อทิ้งนะคะ แต่ของอิ๋วทำ นับดูแล้วนี่เดือนนี้เป็นเดือนที่9นะคะเพื่อนๆที่ ปลูกใน1ประมาณเดือนครึ่งเริ่มเก็บผลผลิตนะคะจากนั้นเราก็เก็บมาเรื่อยๆทุกวันทุกวันแต่เขาก็จะมีช่วงการหยุดพักผ่อนเขาอยู่เหมือนกันค่ะหยุดพักต้นเขานะคะประมาณ1หรือ2อาทิตย์นะคะพอเราบำรุงดูแลดีๆแล้วเขาก็จะออกสะพรั่งมาเหมือนเดิมอย่างนี้นะคะ วิธีการจัดการของอิ๋ว ก็คือ อิ๋วจะไม่ปล่อยให้เขา มีใบที่รกนะคะเนื่องจากว่าถ้าเป็นใบรก แสงส่องไม่ทั่วถึง มันจะนำพาซึ่งโรคแมลงหนอนอะไรพวกนี้จะเยอะมากนะคะแล้วก็ถ้ารกมากเดี๋ยวอีพามุดดูหลังคา ถ้ารกมากใบเยอะมาก เดี๋ยวนะขอไปหน่อยขอไปหน่อย เวลาเกสรตัวผู้ กับ ตัวเมียเขาขึ้นมาเนี่ยถ้า ใบหนามากๆนี่ดูหลังคานะคะ เห็นเป็นความโปร่งๆไหมคะถ้าหนามากเนี่ยเวลาแมลงเขาผสมเกสรเขาจะหาไม่เจอนะคะ นี่อย่างนี้อย่างนี้เป็นตัวเมียนะคะนี่ตัวเมียอย่างนี้ใช่ไหมพอเขาบานแล้วอย่างนี้อย่างนี้ นี่พอเขาบานมาอย่างนี้เช้าๆพวกแมลงก็จะมาตอมตัวผู้แล้วก็ตอมตัวเมียใช่ไหมคะเขาก็จะผสมกันอัตโนมัติแล้วเขาก็จะเจริญเติบโตไปแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ริดใบออกเลยใบเขาหนาอย่างนี้เขาจะปกคลุมนะคะแมลงบางทีพลาดเขาจะไม่เห็น ตัวเมียของเราบางทีเขาไม่ได้ผสมเขาก็จะฝ่อไปเห็นไหมคะเพื่อนๆเห็นไหมตัวอย่างเลยนะ นี่อย่างนี้เขาก็จะฝ่อไปแต่เล็กเลยค่ะไม่มีโอกาสได้บานเลย หรือบานมาแป๊บเดียวก็เหลืองนี่ตัวอย่างชัดเจน ไหนล่ะ นี่เห็นไหมคะเขาบานมาแล้วนะแต่ว่า แมลงไม่ได้ช่วยผสมเกสรเขาก็จะถ้าภาษาอีสานเขาเรียกว่ามันห่วงนะคะ สมัยก่อนนี้เขาไม่ให้ชี้นะของพวกนี้ไม่ชี้เดี๋ยวมันจะห่วงที่ไหนได้มันเกิดการ ผสมได้ไม่เต็มที่นะคะเขาก็จะ ถ้าเป็นคนก็คือแท้งลูกไปอัตโนมัติอย่างนี้นะคะนี่หลายอันเลยแต่อันนี้แมงเจาะนี่หนอนเจาะเห็นไหมคะ นี่ เพราะฉะนั้นเคล็ดลับข้อแรกเลยของอิ๋วก็คือใบไหนที่แก่ๆ เด็ดทิ้งเลยค่ะเด็ดทิ้งให้โป่งๆนี้เลยนะคะให้เหลือไว้แค่ เนี่ย ปลายยอดเขาที่มีแค่3 4 5ใบแค่นี้ค่ะพอแล้ว ในส่วนที่เหลืออย่างเงี้ยเด็ดออกเห็นไหมคะเด็ดออก อย่างแรกเลยก็คือเขาจะไม่ไปแย่งอาหารเนาะเขาจะไป ไป บำรุง ลูกเขาจะให้ได้เต็มที่เห็นไหมคะนี่ ยอดเขาก็จะถอดออกเรื่อยๆเรื่อยๆเห็นไหมคะ นี่เห็นไหมขนาดอิ๋วไม่มีฮอร์โมนไม่มีตัวเร่งอะไรเลยนะคะอิ๋วดูแลไปตามปกติ นี่แต่ว่าอิ๋วจะหมั่นเด็ดใบออกใบที่แก่แล้ว หรือโรคแมลงเจาะทำลายไปแล้ว อิ๋วจะไม่เก็บเขาไว้นะคะจะลิดเขาออกเลย ทิ้งไปเลยค่ะเพื่อนๆเก็บไปทำปุ๋ยก็ได้ แล้วในส่วนยอดนะคะห้ามให้ตกนะคะเพื่อนๆห้ามให้ยอดเขาตกให้เขาเลื้อยอยู่ข้างบนตลอดถ้าเขาตกลงมาเอาเชือกมัดขึ้นก็ได้ค่ะบางที เอามัดขึ้นอย่าให้เขาหย่อนลงค่ะ เขาเจริญเติบโตได้ดีกว่าที่จะให้ห้อยนะคะเพื่อนๆต้องหาทางให้มือเขาจับนะคะเขาเป็นพืชที่จะต้องหาจับเพื่อจะพยุงตัวเองด้วย แล้วก็รู้สึกเขาจะชอบมากกว่า ที่จะให้ห้อยลงมานะคะ เรื่องโรคแมลง อิ๋วรอดพ้นแล้ว ก็คืออิ๋วค้นพบไอ้ตัวนี้แผ่นดักแมลงนะคะอิ๋วเคยแนะนำในคลิปก่อนแล้วนะคะ มันช่วยได้มาก แต่ก็ไม่ที่สุดแต่ก็ยังมีอยู่เนื่องจากว่ามันเยอะจริงๆนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ฉีดยาหรือไม่ได้อะไรเนาะ นี่มันช่วยได้ระดับหนึ่งอย่างน้อย เขาก็ไม่เสียหายนะคะไม่เสียหายเพราะตอนแรกๆที่อิ๋วไม่ได้มีตัวพวกนี้ห้อยเนี่ย คือจะเสียหายเยอะเลยล่ะ ไหนล่ะเดี๋ยวจะหา ดูสิ นี่ดูสิพอลูกขนาดลูกมาติดกันเฉยๆนี่เจ้าหนอนก็มาชักใยเห็นไหมคะ นี่ มันเป็นความยากอยู่ระดับหนึ่งของเกษตรอินทรีย์อยู่นะคะแต่ถ้าเราพยายามมันก็ได้นะคะ เรื่องการให้อาหาร นอกจากดูแลให้โปร่งที่สุดแล้วนะคะใบแก่ๆให้ลิดออกให้หมดอย่าให้เขารกครึ้มเกินไปนะคะเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะใช้ประโยชน์จากข้างล่างด้วยนะคะถ้ารกครึ้มเกินไปนอกจากจะมีแมลงเยอะแล้วเราพื้นที่ที่เหลือข้างล่างเราก็จะไม่มีแสงเราก็ไม่สามารถปลูกอะไรได้นะคะอันนี้ของอิ๋วให้แสงมันลอดลงมาแล้วก็ปลูกขึ้นช่ายได้นะคะผักชีใบเลื่อยแล้วก็ กุ้ยช่ายได้นะคะ3ตัวเนี่ยแต่ว่าต้นหอมนี่ต้องได้รื้อออกเลยนะคะเพื่อนๆต้นหอมเนื่องจากว่าเมื่อก่อนนี้ฝั่งนี้อิ๋วไม่ได้ปลูกนะคะแต่ทีนี้เถาเขาเริ่มเลื้อยมาแล้ว แสงเริ่มไม่พอต้นหอมอิ๋วชักจะมีปัญหาแล้วค่ะคุณยายก็เริ่มเอาถอนออกไปดองไปขายมั่งแล้วนะคะแล้วก็ส่วนหนึ่งก็เก็บดอกขายไปแล้ว เดี๋ยวอิ๋วจะเอาไปปลูกข้างนอกให้หมดเลยนะคะ พื้นที่ข้างล่างนี้ก็เราก็จะใช้เป็นผักชีใบเลื่อยแทนเพราะว่าพืชตัวนี้จะไม่ต้องการแสงมากนะคะแล้วก็ ฤดูกาลข้างหน้านี้เขาก็จะแล้งมากๆถ้า ผักชีใบเลื่อยถ้าปลูก มีที่มีแดดเขาจะไม่งามเลยนะคะจะต้องเป็นที่ครึ้มๆบางถ้าอยู่กลางแจ้งต้องใช้สแลนนะคะเพื่อนๆโอเค ส่วนเรื่องการให้น้ำให้อาหารของอิ๋วนี่ ฮอร์โมนของอิ๋วจะมีแค่น้ำหมักปลานะคะ น้ำหมักปลากับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง หรือไม่ก็ฮอร์โมนนมสดที่อิ๋วผสมเข้าไปแล้วก็ผลัดเปลี่ยนใส่ เป็น สัปดาห์ละ2 ครั้งแกมาพ่นที่ทางใบให้เขาอยู่เรื่อยๆนะคะ ส่วนทางรากอิ๋วก็จะใช้เป็น ปุ๋ยเหมือนเดิมค่ะ สูตร 15 15 15 นะคะ แล้วก็ปุ๋ยคอกอะไรก็ได้ ถ้าเป็น ขี้ไก่ก็จะดีมากๆ แต่ถ้าไม่มีขี้วัวก็ได้นะคะ ขี้วัวขี้ควายขี้หมูเราก็ได้นะคะ ใส่ลงไปที่โคนเหมือนเดิม ถ้าเกิดว่าไม่มีขี้เป็ดขี้ไก่ กบข้างบนเพื่อนๆก็เอาขุดลงไปก่อนค่ะ ขุดลงที่ห่างจากโคนสักประมาณฟุตหนึ่งนะคะเพื่อนๆเอาเสียมอะไรขุดลงไปลึกลงไปสักนิ้วหนึ่งนะคะ แล้วก็เอา ปุ๋ยสูตร 15 15 ใส่ เป็นจุดๆสัก3จุดนะคะ จุดละครึ่งช้อนโต๊ะอะค่ะ หยิบมือหนึ่งนะคะ ใส่เข้าไปแล้วก็กบไว้กบไว้กบไว้นะคะ ในกรณีที่เพื่อนๆไม่ได้ใส่ปุ๋ยคอกนะ แต่ของอิ๋วถ้าใส่ปุ๋ยคอกอิ๋วใช้โรยเลยค่ะ เพื่อนๆโรย แล้วก็เอาปุ๋ยคอกกบอีกทีนะคะ เพื่อเวลาเรารดน้ำนี่เขาก็จะไม่กระเด็นกระเซ็นไปไหนนะคะ เขาก็จะอยู่รอบๆนี้นะคะ มะเขือเทศก็จะได้กินด้วย ผักอย่างอื่นก็จะได้กินไปด้วยกันนะคะ อันนี้อิ๋วจะใส่สัปดาห์ละ1ครั้งนะคะ สรุปว่าเป็นลิดใบออก อย่าให้เยอะเกินไป ใส่ปุ๋ยให้เพียงพอสัปดาห์ละ1ครั้ง ให้ฮอร์โมนทางใบบ้างอาทิตย์ละ1ครั้งก็ยังดีนะคะ ส่วนโรคแมลงอิ๋วใช้เป็นกะแผ่นเหลืองดักแมลงนะคะ แมงวันทองศัตรูหัวใจนะคะ แค่นี้เองค่ะ เพื่อนๆนี่มัน เข้าสู่เดือนที่9นะคะ เขายังแตกยอดแตกอะไรออกมาใหม่ให้อิ๋วอยู่ตลอดนะคะ ยอดยังใหญ่ยังอะไรอยู่ตลอดเนื่องจากว่าอิ๋วใส่ ขี้วัวขี้ควายอะค่ะ อยู่ตลอดนะลำพวกยอดพวกอะไรเนี่ยเขาไม่กุดเลยนะคะเพื่อนๆเขาจะพุ่งอยู่ตลอด ลองเอาไปใช้ดูนะคะอิ๋วใช้เนี่ยแล้วก็เก็บของเขาเก็บขายอยู่ทุกวันทุกวันเลยนะคะ แล้วเรื่องลูกมันอ่ะเพื่อนๆถ้าเกิดเขา